อืม ดูเหมือนว่าครั้งนี้สถานการณ์จะเริ่มสั่นคลอนไปทั่วโลกแล้วนะครับบี โดยเฉพาะเมื่ออังกฤษออกมาเตือนอเมริกาแบบเปิดหน้าชัดเจน
ใช่ค่ะคุณเอ ล่าสุดรัฐมนตรีต่างประเทศอังกฤษบอกว่า อย่ายกระดับความตึงเครียดกับอิหร่านเด็ดขาด เขาใช้คำว่านี่คือช่วงเวลาแบบเชอร์ชิลเลยนะคะ หมายถึงต้องเลือกว่าจะเผชิญ หรือหลีกเลี่ยงสงคราม
ว้าว คำนี้ไม่ธรรมดาเลยนะครับ แล้วอเมริกาก็ไม่ได้นิ่งเหมือนกัน ล่าสุดส่ง USS Gerald Ford ซึ่งเป็นเรือบรรทุกเครื่องบินลำใหญ่สุดของเขา เข้าสู่ทะเลเมดิเตอร์เรเนียนแล้ว
นั่นแหละค่ะ แล้วเราก็เริ่มได้ยินคำว่า แผนเสริมกำลังเชิงรุก เริ่มเข้ามาในข่าวบ่อยขึ้น แต่ในอีกด้านหนึ่งก็มีข่าวดีอยู่นะคะ
ใช่ครับ มีรายงานว่าผู้แทนพิเศษของสหรัฐ โทรคุยตรงกับรัฐมนตรีต่างประเทศของอิหร่านเลย เพื่อหวังจะเปิดโต๊ะเจรจาโดยตรงครั้งแรกในรอบหลายปี แต่บรรยากาศมันก็ยังอึมครึมอยู่นะครับ โดยเฉพาะกับข่าวที่อินเดียต้องอพยพนักเรียนของตัวเองออกจากอิหร่าน ปฏิบัติการที่ชื่อว่า Operation Sindhu ครับ
โอ้โห แล้วมันก็ทำให้เรารู้ว่า ความเสี่ยงตอนนี้มันไม่ใช่แค่สองประเทศ แต่โลกกำลังต้องรับมือกับความไม่แน่นอนที่ใกล้ตัวมากขึ้น แล้วถ้าพูดถึงเบื้องหลัง บางแหล่งข่าวก็บอกว่า Mossad ร่วมมือกับกองทัพอากาศอิสราเอลดำเนินปฏิบัติการลับภายในอิหร่าน เพื่อเจาะระบบขีปนาวุธ
โอ้โห แบบนี้เท่ากับสงครามมันอาจจะเกิดโดยที่เราไม่รู้ตอนไหนเลยก็ได้ หรือบางที มันเริ่มไปแล้วเพียงแต่เราไม่เห็นแค่ภายนอก
ใช่ค่ะ แล้วคุณผู้ฟังล่ะคะ คิดว่าสหรัฐอังกฤษกำลังถอย หรือเตรียมพร้อมเข้าสนาม
ฝากคอมเมนต์กันไว้ด้วยนะครับ เจอกันใหม่ใน อี พี ห้า กดติดตามไว้เลยครับ